ตัวรวมกันทั้ง41ตัวเลยในกาแฟนี้ของเราครับ
แม่มีโรคประจำตัวแล้วต้องทานกาแฟในที่โก้ทำไมไม่อยากกิน
มีคนพูดถึงอยู่ว่าสุดมากแล้วหลายคนถามนะครับเจ้าของแบรนด์อยากจะบอกคนนี้นะคือน้ำตาลสูงเป็นไขมันตาลสูง ที่ว่าเป็น100เป็นคือความเข้มข้นกลิ่น
ของแม่
สิ่งที่คุณจะรับรู้คือ ดีเหลือเกินอยากจะเอาให้ดูเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม เอาจริงได้ไหม เอาให้ดูหน่อยได้ไหม
อะไรคะ
เป็นใจสัตว์เป็นมา
อะไรคะ ไม่ใช่อะไร อะไรคะ
ไม่ต้องห่วงแม่นะเธอ วันนี้เองต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากกว่าทุกครั้ง
แต่แม่ กลับมาไปเขาเดียวกันนะ
แล้วปู่จะกอดจะเข้าใกล้นี่ไม่ให้ โอ๊ย ไม่ให้เข้าใกล้ไม่อะไรแล้วโวยวายแต่เวลามันก็น่าจะไปจุ๊บไปนะโอ๊ย เอาสิ
สงสัยนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปต่อบ้านเลย
ไปแก้ว
โชคดีนะลูก
เอาจะไปกอดยังไงล่ะแม่อยู่ในโทรศัพท์ จุ๊บได้จุ๊บได้ในโทรศัพท์อ่ะ
กูเห็น เองต้องจัดการให้มันเรียบร้อย เองอยากให้ผิดพลาดเด็ดขาดเข้าใจไหม
แล้วขอกอดแม่ได้ไหมจะไปกอดยังไงล่ะมันอยู่ในโทรศัพท์ ทำไมคิดถึงแม่เนี่ยโอ๊ย เดี๋ยวจะเดินหน้าไปให้ก่อน
เองอยากรู้
บอกแม่ที่คิดถึงแม่ไง อ๋อคิดถึงแม่
ไม่ต้องห่วง คงมีอะไรผิดพลาดฉันรู้ว่างานเนี้ยเดิมพันด้วยอนาคต
เอาลูกไม่ได้ก็จะลูกสิไปแม่ทำนะ พอแล้วโอ๊ยเดี๋ยวหัวโดน เดี๋ยวหัวโดนโอ๊ยพอแล้ว เจ็บหมดแล้วย่าพอได้ละไป
เขาไม่ยังไงหรอก
หอมที่ทาแป้ง
ฉันก็รอจากพี่นั่นแหละ
รู้เลยว่าเก่งไม่เฉย
ไป ย่าอาบ ก็มี
<laughs>
ใช่เลยดี อาญาที่ใช้ตัดโอ้โห ดู เถอะหนูทำไมทำอีกลูกเดี๋ยวโทรศัพท์แตก เดี๋ยวจะทำอีกไหมเนี่ย จะเปลี่ยนอีกไหมเนี่ย อ้าว เอาสักทีมั้งเนี่ย เอาไม้มาสิเอาไม้เป็นเสื้อนะ ขอโทษย่าเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษย่าเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่ขอโทษแล้วไม่ให้อภัยด้วยวันนี้ ขอโทษไว้ ขอโทษย่าเดี๋ยวนี้เลย ทำไมขอโทษย่าย่าไม่รักไม่อะไรเราก็ดูนะ อะไร
จะเอามาเป็นเมียได้
ไม่ขอโทษย่าวันนี้ย่าไม่ให้อภัยละ
วันนี้
มาใกล้ๆมาพูดใกล้ๆแล้วก็ยกมือไหว้ด้วย ทำไง พูดว่าไง พูดด้วย ขอโทษจ้าพูดด้วย แล้วจะทำอีกไหม ไม่ทำอ้าวถ้าทำแล้วท่านจะโดนตีย่าจะวางแล้วล่ะ ถ้าทำแล้วจะโดนตีแน่นอน มาคุยกับแม่เร็ว อ้าว ไม่คุยกับแม่เดี๋ยวย่าบอกให้แม่ไปนะงั้นนะบอกให้แม่ไปนอนนะ อ้าวงั้นก็คุยกับแม่เลย
ไม้หกคูณสี วันนี้เรามาลองณอุทยานภูบ่ออิฐ ที่มียอดผู้บ่ออิฐ ที่คนเดินเที่ยวบอกว่าสูงที่สุดในจังหวัดเลยครับณอุทยานภูบ่ออิฐเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เดินทางง่ายใกล้ตัวเมือง